สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวชนัญธิดา รายะนาคร
ดิฉันชื่อนางสาวชิดชนก ตาคำปัญญา
ดิฉันชื่อนางสาวปัทมราช ใจนันต๊ะ
ดิฉันชื่อนางสาวชลธิชา มหาพรหม
สำหรับวันนี้เราได้รับมอบหมายในการจัดทำคลิปเกี่ยวกับ Internet of Things คืออะไร มีความสำคัญและมีบทบาทอย่างไร เชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ Internet of Things Internet of Things คืออะไร อินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง หมายถึง การที่อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งต่างๆ ได้ถูกเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างสู่โลกอินเทอร์เน็ต ทำให้มนุษย์สามารถสั่งการควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น การเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือทางเกษตร เป็นต้น Internet of Things มีประโยชน์อย่างไร สามารถในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่หลากหลายเข้ากับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต และช่วยให้สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ และแสดงผลบนกราฟิก เพื่อช่วยในการตัดสินใจได้ อินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่ง เข้ามามีบทบาทในด้านต่างๆ มากมาย ดังนี้
การจัดการพลังงานและสาธารณูปโภค ระบบการจัดการพลังงานและสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพ อินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งจะถูกนำมาประยุกต์ใช้ในลักษณะการตรวจวัดระยะไกล เช่น ระบบสมาร์ทเมเตอร์ การประยุกต์ใช้งานประเภทนี้คือบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้า โดยใช้ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือว่าสมาร์ทกริดที่ทำหน้าที่ตรวจวัดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าและรวบรวมข้อมูลเพื่อประมาณการค่าอุปสงค์ 2. ระบบสาธารณสุขอัจฉริยะและการแพทย์ หรือ Smart Health การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งเพื่อระบบสาธารณสุขอัจฉริยะ สามารถทำได้โดยการใช้อุปกรณ์ที่เก็บข้อมูลสุขภาพและสัญญาณทางร่างกาย เช่น สัญญาณชีพจร ความดันโลหิต คุณภาพการนอน การเคลื่อนที่ การหายใจ ผ่านการใช้อุปกรณ์การสวมใส่ เพื่อรวบรวมและประมวลผลออกมาเป็นข้อมูลสุขภาพและอาการเจ็บป่วย
ระบบเทคโนโลยีการเงิน เช่น ระบบการจ่ายเงินอัตโนมัติในร้านค้าปลีก ระบบการจ่ายเงินอุปกรณ์สวมใส่ และโทรศัพท์เคลื่อนที่ รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ เช่น ในโรงงานอุตสาหกรรม งานเกษตรกรรม เพื่อสั่งซื้อและจ่ายเงินวัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบอย่างอัตโนมัติ ระบบคมนาคมและการจัดการโลจิสติกส์แบบอัจฉริยะ โดยช่วยสนับสนุนให้มีการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างยานพาหนะด้วยกัน หรือระหว่างยานพาหนะและระบบควบคุมการจราจรอื่น เช่น ระบบสัญญาณการจราจร ระบบข้อมูลสภาพจราจร หรือการนำมาใช้กับระบบขนส่งมวลชน ที่จะช่วยการให้บริการมีความปลอดภัย สะดวก และตรงเวลามากยิ่งขึ้น
การเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร การเกษตรที่นำเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งมาใช้ โดยอาศัยการทำงานร่วมกันของระบบเซ็นเซอร์ที่วัดความชื้น ปริมาณแสงแดด อุณหภูมิ ระบบฐานข้อมูลพืช และระบบให้น้ำ ปรับปริมาณแสง และระบบปรับอุณหภูมิ ที่ทำงานสอดคล้องกันเพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชมากที่สุด และแม่นยำที่สุด อินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรม โครงข่ายข้อมูลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ เครื่องจักร เครื่องวัด การส่งข้อมูลผ่านโครงข่ายช่วยให้อุปกรณ์ระบบต่างๆ มีการทำงานที่แม่นยำ สามารถทำงานสอดคล้องกันโดยไม่ต้องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพของเครื่องจักร
เห็นไหมคะว่า Internet of Things มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ